สวัสดีครับหัวหน้าโค้ชวิทยาลอหกุลครับก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานทอดกฐินแล้วก็มาสอนน้องในโครงการสอนน้องปากเซเนี่ยแขวงจำปาสักของฟุตบอลช้างนะครับอันดับที่น่าจะสิบกว่าครับหลังจากที่ไปมาแล้วว่าคือไปหลวงพระบางไปอุดมไซสารวันแล้วก็หลวงน้ำท่าแล้วก็มาที่ปากเซ
ณวิธีการอย่างนี้ท่านวิทยาเลาหกุลเป็นอดีตนักแข่งทีมชาติไทยและตอนนี้เป็นโค้ชเข้ามาสอนน้องๆร่วมกันถึง หกถึงเจ็ด สโมสรด้วยกันนะน้องๆเยาวชนพวกนี้มาจากสโมสรที่อยู่ของแขวงจำปาสักครับได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามารับรู้เทคนิคนะฮะ
เด็กๆที่นี่มีทักษะการเล่นฟุตบอลที่ดีมากที่สำคัญคือ character แล้วก็ความมุ่งมั่นตรงนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่จะสามารถพัฒนาเด็กได้ดีขึ้นที่สำคัญที่สุดก็อยากเห็นพวกเขาเนี่ยมีเกมฟุตบอลที่อย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่จะเขาสามารถที่จะพัฒนาได้
และนี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมทอดถวายกฐินพระราชทานนะครับของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี้นะครับและคุณเชื่อไหมครับว่าวิธีการอย่างนี้เกิดขึ้นมานานมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เลยครับร่วมสิบกว่าปีผมเห็นรายชื่อในแต่ละปีที่กฐินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ไปทอดกฐินในแต่ละแขวงสัมภาษณ์หน่อยนะเจอน้องเขาเขาเรียนมา สามสี่ วันรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นไหม
รู้สึก
เก่งขึ้นเหรอโอ้แล้วใฝ่ฝันในอนาคตจะเป็นไง
ทีมชาติ
ทีมชาติเลยต้องมันได้อย่างนี้สินะสู้ๆเด้อขอบใจหลายโดย
จากการถามเด็กๆแล้วเนี่ยเด็กๆมีโอกาสที่จะเล่นทีมในข้างนอกนะข้างนอกหมายถึงว่าไปเล่นในต่างประเทศหรือไปเล่นในเมืองไทยนี่น้อยมากเอ่ออย่างปากเซเนี่ยไปแข่งขันที่ที่อุบลก็เอาเอาชนะเป็นแชมป์ด้วยล่าสุดก็เป็นแชมป์ด้วยจริงๆแล้วมาตรฐานที่นี่จะสูงมากนะครับเอ่อเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆแขวงที่ไปมาแล้วนะครับ
พิธีกรรมต่างๆนะฮะเกิดขึ้นมากมายครับที่สปป.ลาวนี้เกิดขึ้นมาแล้วร่วมสิบกว่าปีนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แขวงเวียงจันทร์นครหลวงเวียงจันทร์ไปสวรรณเขตไปคำม่วนไปบ่อแก้วไปเสียงขวางไปอัตตปือแล้วเมื่อปีที่แล้วไปหลวงน้ำทาครับและณปีนี้ครับเกิดขึ้นที่แขวงจำปาสัก
บอกตรงว่าผมรู้สึกดีใจกับเด็กๆนะครับที่มีความมุ่งมั่นและรักในเกมฟุตบอลนี่ผมว่าเชื่อมั่นว่าในอนาคตเนี่ยเด็กพวกนี้ก็จะเป็นตัวแทนของสโมสรลีกอาชีพที่ประเทศลาวนี้และรวมทั้งก้าวไปสู่ทีมชาติในอนาคตที่เป็นตัวแทนของทีมชาติในอนาคตด้วยครับผม
ได้มาสอนอย่างนี้ทุกปีครับแล้วก็เห็นถึงศักยภาพในสิ่งที่เยาวชนลาวเนี่ยได้เจริญเติบโตนะฮะและขณะเดียวกันยังมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกมากมายนะฮะนั่นเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นวันทอดถวายกฐินพระราชทานครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า กิจกรรมมากมายที่เกิดขึ้นอย่างนี้เกิดขึ้นทุกปีครับ และปีหน้าก็จะเป็นแขวงต่อๆไปครับ
ทุกพิธีถวายผ้าพระกฐิน เราก็จะสร้างสาวรวัตถุอาจจะเป็นหอสงฆ์บ้าง เป็นโรงเรียนบ้างมาโดยตลอด
กิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นทุกปีครับ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ เกิดขึ้นตลอดทั้งอาทิตย์เลยครับ แล้วก็ขณะเดียวกันคุณหมอจากสภากาชาดไทยนะฮะได้เข้ามารักษาโรคตาให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้ที่นี่เป็นเวลาด้วยกันถึง ห้า วันด้วยกันนะครับ ยกรถผ่าตัดเคลื่อนที่มาที่วัดหลวงนี่เลยครับ แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆ ที่ให้บริการตรวจสุขภาพที่เมืองจำปาสัก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษาวชิราลงกรณ์ โรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานี ซึ่งเข้ามาช่วยดูแลรักษาผู้ป่วย แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทางด้านมะเร็ง แล้วก็คุณหมอทางด้านหมอฟันนะฮะเข้ามารักษาโรคฟันฟรีทำฟันให้ฟรีนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ เกิดขึ้นตลอดทั้งอาทิตย์เลยครับ และอีกหนึ่งหน่วยงานคือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี ถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยี และขณะเดียวกันก็สอนวิชาชีพนั่นคือซ่อมแปลงรถจักรซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์นั่นเอง กิจกรรมดีๆอย่างนี้มีเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ครับ นั่นคือทั้งเมืองนะฮะได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดเมืองครับ เราจะเห็นทั้งคนไทยและคนลาวนะฮะร่วมมือกันโดยสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพ และสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพครับ และเมื่อปีที่แล้วครับเราก็ไปทอดถวายผ้ากฐินอยู่ที่แขวงหลวงน้ำทาครับ แต่ปีนี้เราอยู่ที่แขวงจำปาสักครับ
เราก็ได้มีพิธีมอบรถพยาบาลนะครับถึงสองคันให้กับโรงพยาบาลนะครับในแขวงจำปาสักเป็นกรณีพิเศษ รวมทั้งได้มอบเครื่องออกซิเจนสำหรับผลิตออกซิเจนจำนวนสิบเครื่องให้ด้วย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะทางบริษัทไทยเบเวอเรจก็ยังมอบผ้าห่มที่จะมอบให้ชาวบ้านอีกด้วยประมาณห้าร้อยผืน แล้วก็มีการมาออกร้านขายสินค้าร่วมกันทั้งฝ่ายไทยฝ่ายลาว ก็เป็นทำการทำให้เศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยนะฮะคึกคักขึ้น และเมื่อคืนนี้เองนะครับเป็นคืนก่อนที่เราจะมีพิธีถวายผ้าพระกฐินเนี่ยก็มีพิธีมหรสพนะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ แล้วก็มีนักร้องนะฮะชื่อเสียงดังจากเมืองไทยมาร่วมการแสดงบนเวที ก็มีพี่น้องชาวลาวไปร่วมชมมาก อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพร่วมกับสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพได้จัดกันมาอย่างต่อเนื่อง และก็คงจะตัดต่อเนื่องต่อไปครับ
และนี่เป็นกิจกรรมดีๆในความสัมพันธ์ของลาวและไทยครับ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี
เพราะลูกเหมือนกัน
แต่ว่าในบางครั้งเราห่างกัน
ถ้าใครเอาไปสองใบนั่นหมายความว่าคนนั้นจะไม่ได้ลูก
แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม
เข้าใจไหมครับ อ่ะเข้าใจลองจับกลุ่มดูเลย
รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม
ลองจับกลุ่มดูเลยนะครับ
ใจเธอยังรักฉันใจฉันก็ยัง
ที่แขวงนี้แขวงจำปาสักคือปักแขวงปากเซจำปาสักนะครับ เอ่อเมื่อเทียบกับ คุณภาพของนักเตะแล้วเนี่ยผมว่าที่นี่ เพิ่งเห็นว่ามีมาตรฐานสูงมากนะครับโดยเฉพาะเรื่อง ความสามารถเฉพาะตัวแต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย มันจะไปไม่ถึง ระดับสูง ถ้า นักเตะทุกคนเนี่ย ขาดเป้าหมายนะครับ อาจารย์เคยถามนักบอล ในเมืองไทยนะครับ ว่าความฝันสูงสุดของเขาคืออะไร ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอยากเล่นสโมสรชลบุรีอยากเล่นสโมสร เอ่อ เอ่อเมืองทองนะบุรีรัมย์อะไรพวกนี้ และ ข้อสองที่เขาตอบก็คืออยากติดทีมชาตินะครับ ข้อสามก็คืออยากเป็นนักบอลอาชีพนะครับ แต่ถ้าเราไปถามถ้าผมไปถามเด็กญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย มันคนละเรื่องเลยครับเพราะแต่ละคนพูดอยู่สองคำเลยก็คือหนึ่ง อยากเล่นที่ยุโรปอันดับสองคือ อยากไปบอลโลกนะครับคือความความความฝันของเขาหรือ ไอ้เป้าหมายเขาเนี่ยจะสูงมากนะสำหรับน้องๆเหมือนกันถึงแม้ว่าจะมีคุณภาพสูงเนี่ยแต่คุณภาพสูงหลายคนเลยวันนี้ที่เห็นนะตั้งแต่สอนวันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยเอ่ออย่างที่บอกคือมีมาตรฐานสูงกว่าหลายๆแขวงที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าเรา เอ่อ สร้างเป้าหมายตัวเองต่ำเกินไปเนี่ยเอาอยากติดชาติแค่ชาติลาวเนี่ยผมว่าคงคงคงไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรา อยากให้น้องๆเนี่ยตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นแต่จริงๆแล้วในประเทศไทยก็มีอาจารย์คนเดียวนะครับน่าจะเป็น สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วแล้ว ยังไม่มีนักเตะไทยคนไหนเลยไปเล่นในยุโรปในเยอรมันอะไรเนี่ยนะตรงข้ามกับเกาหลีญี่ปุ่นเราจะเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับเล่นในพรีเมียร์ลีกเล่นใน เยอรมันเล่นในอังกฤษนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือนักเตะเกาหลีกับนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยที่อาจารย์ถามแล้วเนี่ยเป้าหมายก็สูงมากนั่นคือไปเล่นบอลโลกนะ แล้วก็ไปเล่นในยุโรปนะครับก็อยากอยากให้น้องๆเนี่ยมีเป้าหมายของตัวเองด้วยไม่ใช่ มาซ้อมแค่ วันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ ไม่รู้จัก ประเมินตัวเองนะครับว่าตัวเองบกพร่องตรงไหนจริงๆฟุตบอลมันมีอยู่สามอย่างเองที่เรามาฝึกทุกวันเนี่ยก็คือหนึ่งความพยายามอันดับสองก็คือเรื่องของความกล้า ข้อสามก็คืออันนี้บุคลิกนั่นคือ character เนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับจริงๆแล้วน้องน้องทุกคนเนี่ยที่อาจารย์คัดเลือกตั้งแต่วันแรกนะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยมีทักษะและก็ character ที่ดีมาก
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ชนะนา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 